อ้าว พอบอกจะเข้าไปปุ๊บหายเลย ทำอะไรอยู่
我有点害羞。
ทำอะไรอยู่
ฉันอายนิดหน่อย
My name is Fish Charlie.
Teach me. I teach Thai, you teach. How many language can you
OK.
How many language can you speak?
啊？
How many language can you speak?
听不懂。
听不懂 ทำอะไรอยู่ ถามเพื่อนมาดู
听不懂。
อันนี้ผมดูเขาทุกวันเลยนะเพื่อนๆก็คือแบบชอบเข้าไปดูน้องๆทุกวัน <laughs> นี่เข้าดูสาว
我没听懂。
ว้า
ฉันควรทำอย่างไรดี ฉันไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไร
他们说你唱歌很好听。
Teach me China speak.
OK OK。
อืม
嗯，我喜欢你。I like you。我喜欢你。
我喜
欢你。
欢อยู่我喜欢
欢。Yes.
อืม เพื่อนๆใครเข้าไปคุยกับน้องคนนี้ได้นะน้องนี้ก็ออนทุกๆวัน morning เลยแบบ everyday you turn on live what time
Thank you. ขอบคุณค่ะพี่เขา
คุยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ I
สวัสดี
like you。等会儿，等会儿，wait wait。
อืมอืมอืม
我喜欢你的泰语怎么说？
อืม
คุณพูดว่า ฉันชอบคุณในภาษาไทยว่าอย่างไร
ฉันชอบคุณ
什么？What？
ฉัน ฉัน
ฉัน
ชอบ
ชอบ
คุณ
คุณ
ฉัน
ฉันชอบคุณ
Yeah. <laughs> My, what your name?
Fish. Name, my name.
Again.
Wait, wait, again, again, Charlie.
ฉันชื่อ My name, my
ฉัน Charlie.
ฉันชื่อ
Chan Chu.
Yeah, what your name?
Chan Chu. Your name is Chan Chu.
What your name?
鱼干，鱼干，
You can you can you you
鱼鱼鱼鱼。
You you
Fish.
<laughs> เบาๆเจี๊ยบ
My name is Fish.
นี่เชอนี่ผมดูทุกวันคนนี้ on เช้ามานะครับ เอ้ย ไม่ใช่แบบว่า turn on live ตอนเช้า
Your name, your name again.
Again, please.
Chan Kuan.
จางควาน อายุเท่า
Your name, your name.
How old are you?
How old are you?
Yeah.
Two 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 two.
22.
20 22.
นี่ 22 นี่
Yeah.
ไหนแอบดูเดี๋ยวใครใครใครดูคนนี้บ้าง ผมดูอยู่ทุกวัน ไม่เป็นน้องๆ มีน้องๆอีกหลายคนก็น้องๆหลายคน
22. 22.
เออ ไป
22 years old.
ไม่หยุดที่คูบอลนี่เคยเห็นนะครับ <laughs> The next time have Siri ก็22อย่าเขินดิเฮ้ย
La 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 la
ลาลาลา แค่
la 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 la.
ใครอยาก
不敢相信这是真的。
โมโหเลี้ยว
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง
ไม่พามาดูเล่นๆ เฮ้ยนายดีใจ ดีใจ ดีใจ Nice to meet you.
Nice to meet you too, Peter.
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่จะรู้จัก什么东西？
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่จะรู้จัก
เออ yeah, same. Nice to meet you. นะ
Nice to meet you. Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวทายทายทายหน้ากันโอเค See you next time.
See you, see you, time.
Bye bye.
Bye bye.
นิ่ง นิ่ง นิ่งไว้ แล้วก็ต้องคุม keep look ไว้ นิ่ง ๆ แบบที่ผมเป็นนะครับผม เกินไปเลี้ยว <laughs> อันนี้เป็นน้องๆที่ผมอ่ะ ก็ดูทุกวันนะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเขาก็จะ PK PK กัน คนนี้เนี่ยคือผมก็มีเข้าไปทักทายนะครับ มีใครเคยเห็นผมเข้าไปทักทายเปล่า ต้องมี ผมรับประกัน เพราะว่าผมเข้าไปทักทาย แต่ว่าน้องเขาคนดูน้อยๆ นี่มีคนเห็นน้องคนนี้นี่ผมเข้าไปดูทุกๆวัน แต่ว่าเขายังแบบว่าไม่ได้พูดภาษาไทยเยอะ เพราะว่า FC เขาแบบไม่ได้เป็นคนไทยเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวก็เพื่อนๆไปดูกันได้ น่ารักน่ารัก ผมเข้าไปทุกเช้าแหละครับผม มีเป็นร้อยห้อง แต่ข้อเสียจริงๆเลยนะ ที่ไม่เห็น ผมเข้าใจนะตอนนี้นะว่าทำไมเพื่อนไม่เห็นเวลาผมเข้าไปห้องน้องผู้ชายบ้าง อันตรายมากช่วงนี้ ออกตัวไว้ก่อน <laughs> นี่ เดี๋ยวไหนพาไปทักทายมีน้องๆ ออกตัวไว้ก่อน อ้างไว้ก่อน โห คนนี้ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เขา popular อยู่แล้ว มีคนหนึ่งผมจะบอกให้ว่าไม่รับใครเลย เป็น Korea นะ เขาจะพูดตั้งแต่ตอนประมาณ เขาจะไลฟ์ประมาณดึกหน่อย แล้วก็จะไลฟ์ยันเกือบเช้า เป็นคนเกาหลี ไม่รับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เขาจะชวนคุยชวนคุย ผมก็ได้ไปเห็นคนแบบว่าแนวๆที่เราไม่เคยเห็นเยอะมากเลยนะ มีอีกหลายคน ถ้าโซนเครื่องดนตรีเก่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปผู้ชายผู้ชาย แต่ว่าเวลาพาเพื่อนๆไปดูก็ เพื่อนๆชอบบ้างไม่ชอบบ้าง คุยกับเพื่อนๆเล่นบ้างเดี๋ยวทำอะไรกันอยู่ โอ้โห นี่มาแล้วอะ
เอ๊ะ
โคอิชิ
โคอิชิ ใช่ ใช่ค่ะ โคอิชิ
อังอังอัง ตอเตะมาดาอิซูกิ
โดราเอมอน
อัง
โอ้ すごい จริงๆ
すごいจริงแยะ
うん、すごいจริงๆ
Where are you หมีแพนด้า
หมีแพนด้า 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 Charlie Panda number one.
You know, you same, you แบบ look same ไทยเลยอ่ะ
นานี่อะไรนะคะทุกคนนานี่ชาลี
You แบบ look same Thai girl เลย อันนี้เหมือนผมกำลังพาเพื่อนๆมาคุยกับคนไทยในร่างคนญี่ปุ่น You Japanese, yeah, you Japanese and อะไร
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อืม half half.
Half ฟิลิปปินส์ Japanese
Yes.
And ไทยโจกึมเนี่ย
ไทยไทยชกุนไทยชกุนちょっとちょっと
เออเออช็อตต่อช็อตต่อ
ちょっとちょっとใช่ちょっとไทยちょっと
โมอิชิ
おいしいอร่อยおいしい
No no โออิชิโคอิชิ
おいしい
ยาโคอิชิ
おいしいคิดถึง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 
เนี่ย อีคิวฟังวันซองอีคิวฟัง
อีคิวさんโอเค
อืม
อืมชาลีさんชาลีさんอีคิว no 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 ทุกคนชาลีさん no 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 โอเคอีคิวさん。